สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับ โอเค วันนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำ เรื่องนะครับ กล้องเล็งนะครับ ที่ว่ามีพี่ๆนะครับนาๆมือใหม่ที่ติดปัญหานะครับ เรื่องกล้องนะครับว่าจะเลือกกล้องแบบไหนดีนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาเล่านะครับประสบการณ์นะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะที่ผม เจอมาแล้วก็เล่นมานะครับ พอสมควรก็ มันถ้าเรานะครับ เลือกโดยที่เรา ไม่ได้ศึกษาก่อนอะไรเงี้ย เหมือนผมช่วงแรกๆผมก็ไม่ได้ศึกษานะเพราะว่ามัน บางครั้งผมก็ไปดูพวกคลิปฝรั่งพวกอะไรเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจเนาะมันบางครั้งก็มันก็ยากนิดนึงแต่ผมก็จะมานะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางเนาะถือว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ถ้าว่ามันอาจจะไม่ถูกต้อง 100% หรอกครับ แต่ว่า ประสบการณ์นะครับ เราใช้งานจริงก็อยากจะแชร์นะครับ ว่าเราจะเลือก กล้องเล็งแบบไหนนะครับ ให้มันเหมาะสมกับปืนเราแล้วก็เหมาะสมกับการใช้งาน ราคานะครับ ให้มันคุ้มค่ากับราคาที่เรา เสียไปเนาะเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องแบบซ้ำซากเหมือนผมนะผม ซื้อมาก็เยอะนะครับ ก็ มันคุณภาพมันไม่ได้อะพอเราจะใช้งานอย่างเงี้ยมันก็ ต้องเปลี่ยนอ่ะมันก็ต้องเสียไปหลายรอบอะไรเงี้ยมันก็ โอเค เพราะว่าเราจะฆ่าตัดตอนตรงจุดนั้นไปนะครับ ผม จะมานะครับบอกนะครับเผื่อเป็นประโยชน์เนาะ โอเคก่อนที่เรานะครับ เราจะเลือกกล้องเนี่ย เราจะหากล้องมาใช้เนี่ย เราต้องรู้ นะข้อควรคำนึงนะครับ เอาเป็นข้อควรคำนึงแล้วกันเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าถึงข้อควรคำนึงก่อนที่เราจะเลือกซื้อเราต้องรู้อะไรบ้างนะครับ เราจะมีวิธีเลือกยังไงนะครับ โอเคนะครับ มา ข้อควร คำนึงถึงนะครับ ข้อแรกนะครับ ผมจะบอกเลยว่า เราต้องรู้นะว่าเรามีงบนะครับงบเท่าไหร่เราคำนวณถึงงบเราก่อนเนาะว่า เรามีงบรับได้เริ่มที่เท่าไหร่จบที่เท่าไหร่นะครับ บางคนก็ งบน้อย บางคนก็งบกลาง งบสูงอะไรเงี้ยก็มันไม่เท่ากันนะครับ บางคนถ้ามีเยอะก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่ามันก็จะได้ของดีตามนะครับ เพราะว่า ของราคาถูกแล้วดีเหมือนที่ เขาโฆษณาขายนะครับ ดีถูกไม่มีนะครับ ไม่มีผมบอกเลยไม่มีนะครับ แต่ถ้าถามว่าใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้ครับใช้ได้ทุกอย่างนะครับ แต่ว่ามันดีแค่ไหนครับบางครั้งก็ เส้นเล็งเนี่ยพอปรับไป ถ้าคนที่เริ่มเป็นหน่อยก็จะรู้พอเราปรับ มันปรับไม่ตามมือเราบางครั้งไปอย่างเงี้ย เราปรับออกซ้ายขวามันต้องวิ่งเป็นเส้นขนานเลยใช่ไหมครับ แต่นี่ไม่มันจะ มีโน้มลงมาอย่างเงี้ยนั่นคือกล้องที่ไม่มีคุณภาพครับปรับขึ้นลงอ่ะดันออกไปซ้ายค่อยๆเอียงซ้ายเอียงขวาอย่างเงี้ยนะครับ ในขณะที่เรา จับนะครับตัวปืนเราแบบ มั่นคงแล้วนะมันยัง บิดเบี้ยวได้นะครับนั่นแหละครับคือกล้องมันคุณภาพมันไม่ได้ครับแล้วก็มันจะมัวอะไรเงี้ยครับ โอเค นะครับข้อแรกก็คืองบประมาณนะครับข้อ2ก็คือ รูปแบบนะครับรูปแบบเส้นเล็งนะครับ ซึ่งรูปแบบเส้นเล็งมันจะแบ่งออกเป็น2อย่างเนาะใน กล้องเล็งเนี่ยมันจะมีรูปแบบของFFP กับ SFP ก็คือ เส้นเล็งขยายตามซูมกับเส้นเล็งไม่ขยายตามซูมหรอ ถ้าใคร มันจะมีข้อดีข้อเสียของมันนะครับ ถ้าใครอยากทราบว่าเอ้ยมันเส้นเล็งขยายตามหรือว่าไม่ขยายตามมันเป็นยังไงก็ ลองค้นหาดูผมจะไม่อธิบายเพราะว่ามันจะลึกเข้าไปอีกครับก็ลองไปดูคลิปของพี่ๆผมเห็นทำเยอะแล้วครับมันก็ชัดเจนเลยเขา ส่งให้เห็นว่าเฮ้ย ว่ามันเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยมันมีข้อดีข้อเสียของมันอยู่โอเคนะเดี๋ยวผมจะมาบอกทีหลังว่าเราควรเลือกเส้นเล็ง แบบไหนดีนะครับไปดูท้ายคลิปแล้วผมจะบอกว่าเฮ้ยกล้องที่ดีควรเป็นแบบไหนนะครับ โอเค เส้นเล็งต้องเป็น เส้นเล็งนะครับ เราควรเลือกเส้นเล็งแบบไหนดี SFP หรือ FFP นะครับ2ก็คือต้องมี เส้นเล็งที่แบบ ยังไงอะ บางคนชอบแบบตัวเลข เส้นเล็งแบบตัวเลขหรือแบบดอทนะครับเราชอบแบบไหนนะครับ แต่จริงๆผมก็แนะนำนะว่าต้องมีตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยครับ3นะครับ ต่อไป3คือ รูปทรงนะครับรูปทรงของตัวปืน นะครับว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันบางๆเงี้ย ตัวปืนเราบางๆหรือว่าลักษณะของโครงสร้างมันดูแบบหนา เหมือนเราบางเงี้ยแต่เราไปเลือกกล้องที่แบบ หน้าเลนใหญ่ๆนะครับหน้าเลนใหญ่ๆ ตัวเลน ตัวท่อ34อย่างเงี้ยหน้าเลน56อะไรเงี้ยกับลูกกดอย่างเงี้ยสมมตินะครับ มันก็ดูไม่เหมาะสมอ่ะมันไม่สวยเหมือนคนเล็กแบกตัวใหญ่ซึ่งมันไม่เหมาะสม นะครับถามว่าแบกได้ไหมมันก็แบกได้บางคน ก็ แต่มันไม่เหมาะสมนะครับมันไม่สวยด้วยนะครับมันเกินความจำเป็นนะครับ กับตัวอุปกรณ์ของเรานะครับ โอเค ต่อไปนะครับข้อที่จะต้องคำนึงถึงก็คือระยะนะครับระยะที่เราใช้งานว่าเราจะใช้ที่เท่าไหร่นะครับเริ่มที่เท่าไหร่ไปจบที่เท่าไหร่เหมือนลูกกดเงี้ย บางคนก็เอาไป เฝ้าสวนเนาะบางครั้งก็อาจจะไป ใช้ทางน้ำอะไรเงี้ยหาปลาอะไรเงี้ยก็หาปลาก็ต้องเริ่มที่ต่ำๆอยู่แล้ว บางครั้งปลามันลอยมาอยู่ประมาณ10 เมตรอะไรเงี้ย7 เมตร8 เมตร10 9 เมตร10 เมตรอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับถ้าเราไปเริ่มที่ เรามาเน้นปลาใช่ไหมเราไปเริ่มที่6อย่างเงี้ย6พอเราเอามาส่องปลามันอยู่ใกล้ๆมันก็จะเบลอนะครับมันจะเบลอมันจะมัวเพราะว่ากล้องมันเริ่มที่ ระยะจุดตรงนั้นแต่เราเอามาใช้แบบระยะที่ใกล้ตัวเรามากขึ้นมันก็ นะครับมันก็จะมัวนะครับตามสเปค เนี่ยก็คือเป็นจุดหนึ่ง เราเริ่มที่เท่าไหร่เราไปจบที่เท่าไหร่เหมือนระยะไกล เรายิงที่100 เมตร120 130 150นะครับแต่เราดันใช้ สมมุติว่า สมมติเรายิงปลานะ เราเอามาแค่ยิงปลาแต่พอเราจะขยับยิง100 เมตรเราเลือกกล้องที่มัน 3.9 อะไรเงี้ย พอ 3.9 เรายิงปลาได้แต่พอเราขยับไปไกลเราไปตั้งที่ แม็กเลยเอา9เลยไปยิง100 เมตร120 เมตรก็ เรียบร้อยครับไม่ผ่านนะครับเห็นไหมครับมันต้องครอบคลุมเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราจะเลือกแบบไหน นะครับ ว่าซูมเท่าไหร่นะครับมันต้องคำนึงโอเค น่าจะหมดแล้วแหละ ข้อ สุดท้าย เดี๋ยวข้อสุดท้ายก็คือร้านนะครับร้านค้านะครับผมไม่มีขายนะครับคือแค่ มาบอกนะครับว่ามันต้องเป็นยังไงนะครับ โอเค ร้านค้าที่เราจะเลือกซื้อเนี่ย นะครับว่า เราต้อง ดูนะครับว่าเขายืนยันตัวตนหรือเปล่ามันก็มีเยอะตาม Lazada Shopee อะไรเงี้ยแต่ผมไม่แนะนำนะเพราะว่าการรับประกันอ่ะมัน เขาก็บอกว่ารับประกันนั่นแหละครับแต่ว่าตอนเราเคลมเราจะเคลมยังไงอ่ะ นะครับ ก็ต้องดูนะครับถ้าร้านที่ดีๆอ่ะ อย่างเงี้ยเนี่ยผมได้มาเนี่ยตัวเนี้ยของแบรนด์ V เนาะตัวนี้เป็น D ตัวนี้ V ผมจะไม่พูดเต็มนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกระทบกับแบรนด์เขา ก็อย่างแบรนด์ V เงี้ยตัวเนี้ยผมได้มาเนาะ จากร้านเขา ก็เขารับประกัน5 ปี ถ้าว่ามันมีพอเราเอามาเสร็จเรามา ตรวจเช็คนะครับดูเส้นเล็งมันเบี้ยวเส้นเล็งไม่วิ่ง ตามที่เราปรับอะไรเงี้ยเราก็ส่งเคลมไปเลยนะครับเราดูช่วงแรกเลย เส้นเล็งไม่ผ่านหรือว่ามีรอยขีดข่วนอะไรเงี้ยเราก็เคลมเลยอย่างเงี้ยเราเขารับประกัน5 ปีนะครับ5 ปีเลยแต่ไม่เกิดจากการที่เรา ไปกระแทกแตกอะไรเงี้ยนี่ไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าอันนี้เกิดจากตัวของเรานะครับ โอเคถ้าว่าร้านไม่ดี ถูก สมมติว่า ตัวนี้100สมมตินะครับ100ตัวนี้100 Lazada นะครับ ทางร้านออนไลน์ทั่วไปนะครับขาย80 บาท อะไรเงี้ย แต่ เราจะเอาอะไรมายืนยันว่า มัน จะรับประกันเราจริงนะครับถ้าเราบอกว่าคุณภาพมันไม่ได้พี่เส้นเล็งมัวพี่อะไรเงี้ย มันก็นี่แหละครับ เราต้อง ดูร้านด้วยนะเราก็ต้องคำนึงถึงจุดที่ว่ามันของมันใช้มันก็ต้องเสียแหละครับมันต้องมีเสียบ้างแหละมันไม่มีที่อะไรมัน คงมันไม่เหมือนพวกที่พวกทางที่ว่ามันอยู่ของมันได้นะครับแต่พวกนี้เราใช้ไปมันก็ต้องสึกหรอเราก็ต้องคำนึงถึงตรงนี้นะครับตรงนี้ ข้อหนึ่งกับข้อสุดท้ายเนี่ยถือว่าสำคัญอยู่นะสำคัญนะ ข้อสุดท้ายเนี่ยสำคัญเลยล่ะ โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพยายามพูดที่มันกระชับที่สุดนะครับ โอเคน่าจะหมดแล้วต่อไปผมจะพูดถึง กล้องนะผมจะแนะนำเลยครับกล้องดีควรเป็นยังไงนะครับ โอเคกล้องที่ดีนะครับ ผมบอกเลยกล้องที่ดีต้อง เป็นเส้นเล็งแบบ เส้นเล็งขยายตามซูมนะครับหรือ FFP นะครับ หนึ่งเป็นเส้นเล็งสองในเส้นเล็งอ่ะ ต้องมีตัวเลขนะครับ เพื่อที่จะง่ายในการเรา ใช้ในระยะต่างๆนะครับยิงเผื่อ นะครับเราจะจำง่ายจดง่ายอะไรเงี้ยโอเคถ้ามือใหม่ก็จดไปมือเก่าก็จำได้สบายบางครั้งมีแค่ขีดดอทเนี่ยเราไม่รู้ขีดตรงกลางขีดอะไรเงี้ยบางครั้งเราฝึกเพื่อนให้ลองเล็งเป้าอะไรเงี้ย เอ็งเอาขีดที่3อะไรเงี้ยคือมันก็ เลข3คือมันจะง่ายนะครับในการเทรนของ เพื่อนฝูงเราเนาะ ต้องมีเส้นเล็ง3คือท่อนะครับท่อของเส้นเล็งต้อง ท่อของเลนเนี่ยต้อง30ขึ้นไปนะครับมาตรฐานเลย30นะครับมันจะเล็งง่ายนะครับ ถ้า25ผมไม่แนะนำเนาะอย่างเนี้ย แต่ในตอนนี้มันราคาถูกเนาะผมก็โอเคมันก็คุณภาพ ตามราคาใช้ได้แต่ว่าไม่ดีนะบอกเลยมันก็ไม่ดีครับ นะ3อย่างแล้วแหละโอเค ต่อไป เส้นเล็งนะครับต้องบางคมนะครับ พวกเนี้ยกล้องดีๆอ่ะ มันจะแบบบางมากมันพอเรา เอาสมมุติว่าเรา จะเห็นคลิปที่ผมทดสอบหลายคลิปนะว่าเฮ้ยทำไม50เมตร อะไรเงี้ยผมทำไมยิงเกาะกลุ่มดีเพราะว่า เส้นเล็งเนี่ยมีผลนะครับกล้องมีผลมากนะครับบางครั้งหนานะหนามาเลยเราจะกำหนดจุดยิงเนี่ยจุดเดียวเนี่ยทำให้มัน25สตางค์เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าเส้นเล็งมันบังอ่ะมันบังเป้าอ่ะครับ เนี่ยถ้ายิ่งมันบางเราก็ทำเป้าเล็กๆมันก็จับจุดได้กลุ่มมันก็ต้องดีนะครับ ตัวนี้ก็คือมีผลนะครับมีผล นะครับโอเคแล้วก็กล้องที่ดีนะ ถ้ามันคุณภาพดีอ่ะพอช่วงนะครับ มันจะหมดแสงอ่ะแสงสลัวสลัวประมาณ 6:30อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยแบบมันจะมองไม่เห็นอะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ยมันจะสว่างนะครับมันจะทำให้เราแบบ เล็งเนี้ยมันจะเห็นมากขึ้นนะครับอย่างเงี้ยเอากล้องตัวดีเงี้ย มืดพอระยะเวลาเดียวกันนะ 6:30 6:30ตัวนี้มองไม่เห็นนะครับตัวนี้คือเห็นนะครับมันจะดีต่างกันนะฮะคุณภาพอ่ะ โอเค แล้วก็มีอะไรอีกอะที่กล้องที่ดี ก็น้ำหนัก ไม่พูดถึงดีกว่าเพราะว่า มันก็ดีแต่หนักก็มีนะดีกับเบาแต่ส่วนมากมันจะเบาขึ้นนะถ้ากล้องยิ่งราคาสูงนะครับ โอเค ซูม การซูมนะครับว่าเราจะใช้ อะไร ช่วงเล้งไหนที่ว่าเราจะใช้3 ถึง 9 4 ถึง 16 4 ถึง 14หรือว่า6 ถึง 24อะไรเงี้ยผมแนะนำเลยครอบคลุมนะครับจบแน่นอน ยิงปลาก็ได้นะครับ สั้นก็ได้ไกลก็ได้นะครับ3 ถึง 8นะครับ เอ้ยโทษทีครับ3 ถึง 18นะครับ3 ถึง 18นะครับ จบแน่นอนครับจะเอา100 เมตรก็ได้นะครับปรับที่16เอาใกล้ๆ5 เมตรก็ปรับมาที่3นะครับแต่ต้องเป็นเส้นเล็ง เส้นเล็งขยายตามซูมนะครับแต่ SFP ผมไม่แนะนำนะเส้นเล็งไม่ขยายตาม ก็ โอเค คิดว่าน่าจะ ประมาณนี้นะครับ น่าจะจบแล้วล่ะครับใครที่ยังไม่เคลียร์นะครับก็คอมเมนต์นะครับผมพยายามตอบให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์เนาะก่อนที่ผมจะเปิดช่องอะไรเงี้ยบางครั้งเรา คนมันอยากได้อะเราจะซื้ออะเราหามาเราจะใช้ใน3 วัน 4 วันเนี่ยอาทิตย์เนี้ยแต่คุณไปตอบคอมเมนต์ให้ผมอาทิตย์หน้าอย่างเงี้ย ซึ่ง เราทำสื่ออย่างเงี้ยเราก็ต้องเผยแผ่ความรู้นะครับอะไรที่เราดีๆเราก็ต้องเผยแผ่อยู่แล้วนะครับ ก็เขาก็ต้องการเนาะเขาก็เชื่อมั่นในตัวเราอะอะไรเงี้ยแต่เราไม่ตอบไม่อะไรเงี้ย ก็ผมจะตั้งเสียงไว้ดังมากนะครับสำหรับการแจ้งเตือนทาง YouTube เนาะครับ ถ้าพี่ๆนะครับ ถามมาผมก็เห็นไหมครับสังเกตว่าผมจะตอบเลยนะครับถ้าผมว่าผมตอบเลย นะครับเพราะว่าจะได้แบบ ให้มันเคลียร์ไปเลยนะครับเหมือนถามมาตอบไปเลยเหมือนคุยไลน์เลยคุยกับผมนะครับ ผมก็พยายามนะครับบางครั้งก็ มีคอมเมนต์ที่ไม่ดีอะไรเงี้ยผมก็ต้องขออนุญาตนะผมก็ต้องเอาออกครับเพราะว่ามันเป็นกฎของเนาะทางสื่อออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสาธารณะมันเป็นชุมชนนะครับก็ต้องรักษานะครับให้มันอยู่นานงั้นก็ช่องเราเดี๋ยวก็ปลิวครับเพราะว่า มันเหมือนเรา เผยแผ่ในไม่เหมาะสมอ่ะบางครั้งเด็กมันหลุดมาดูอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่เหมาะสมนะครับต้องเข้าใจนะครับตรงนี้นะครับโอเค คิดว่าน่าจะเป็นนะครับประโยชน์นะครับเรื่องกล้องเล็งนะครับถ้าใครไม่เคลียร์หรือว่าเอ้ยพี่มีร้านไหนแนะนำผมอะไรเงี้ยโอเคถามมาเดี๋ยวผมตอบให้ก็ได้นะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ก็ขอหวังว่าเป็นประโยชน์เนาะ โอเคเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ